ค่ะ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ กินกับน้องปุ้มปุ้ม อันนี้ของน้องปุ้มปุ้มดูท่านั่ง ท่านั่งของน้องปุ้มปุ้ม อืม ติดช้อน ติดช้อนก็จะกินให้หมดอ่ะตักกินไหม นี่ของแม่ อันนี้ของแม่นะคะ ของแม่จะใส่พริกของน้องไม่ใส่พริกนะคะ ห้าสิบบาทเขาให้เยอะมากเลย ทำดีๆค่ะ ทำดีๆ กินเร็วๆ เดี๋ยวเส้นจะอืด ค่ะ โอ้ย เอา ใครทำล่ะ ดูน้องปุ้มปุ้มกิน น้องกินเองนะคะ น้องจะไม่ให้ป้อน กินเร็วๆ อืม อร่อยมาก อุ้ย กินเร็วๆ กินเร็วๆค่ะ เอาเองสิคะ ตะเกียบ เขาจะเอาตะเกียบ ตะเกียบตัก ตักทีละนิดค่ะ ตักทีละนิด อย่าตักเยอะ ตักทีละนิดค่ะ เขาจะไม่ให้ใครป้อนนะคะ น้องปุ้มปุ้มเขาจะกินเองเลย น้ำเยอะ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปถ่ายไปหาปลาปูปลาเด้อค่ะ อันนี้มาดูน้องปุ้มปุ้มกินก๋วยเตี๋ยวค่ะวันนี้ นะ กินน้องปุ้มปุ้มกับแม่กินก๋วยเตี๋ยวก็เอานะคะ ไปไหนคะ ไปไหน อร่อยมากเลยค่ะนี่ แซ่บหลายเนื้อ อร่อยมาก อืม อืม น้องปุ้มปุ้ม ได้อะไรเนาะ หัดให้เขากินเอง แต่เขาก็ถึงป้อนเขาก็ไม่ให้ป้อนนะคะ น้องชอบกินเอง อืมนะ อุ้ยอร่อย กินแล้วก็อาบน้ำนอนนะคะ อืม จ้า วางไว้เลยค่ะ ครับผม อืม <laughs> อร่อยมาก กินเร็วๆ กินเร็วๆ อย่าเล่น กินเร็ว กินให้พี่ๆเขาดู แซ่บหลาย อืม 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 อร่อยไหมคะ กินแข่งกับน้องปุ้มปุ้ม วางไว้ค่ะ วางไว้ มัมเลยเลย อืม อร่อย อร่อย เยี่ยมด้วย เยี่ยม เยี่ยม นั่ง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  นั่งให้พี่ๆเขาดูเลย มากินต่อกับปุ้มปุ้มนะคะ เมื่อกี้ว่า จะกดหยุดพอดีไปกดโดน ไอ้น่ะ จะกด stop ไปโดนกด ปิด อุ้ยอร่อยมาก ปุ้มปุ้มอร่อยมากเลยค่ะ กินกับปุ้มปุ้มไหมคะ เช็ดมือก่อน อืม กินกับปุ้มปุ้มไหมคะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนสิคะ สวัสดีค่ะไหม อุ้ยกำลังอร่อย ใครจะพูดอะไรก็ไม่ฟังนะคะ <laughs> ตั้งใจกินมากปุ้มปุ้ม เฮ้ย แซ่บหลาย อืม อร่อยไหมคะปุ้ม อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ ผัก ผัก ถั่วงอก ผักน้องจะไม่กิน น้องจะกินแต่เส้นกับซดน้ำ อุ้ยอร่อย งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องพาเที่ยวหาอยู่หากินจ้า